ลงจากเวทีแล้วข้าจะฆ่าเจ้า Wang Donger ระวัง ในตัวอย่างตอนที่ 78 ของสำนักถังเลิศภพจบแดน ฉากที่ Wang Donger หยิบค้อนฮ่าวเทียนออกมาเพื่อแสดงพลังของเธอ แต่ถูกดูดกลืนโดยวิญญาณชั่วร้าย และร่างของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายก็ระเบิดขึ้นทันที และฉากที่ Wang Donger ต่อสู้กับหมิงหยูของสำนักหยกบริสุทธิ์เพื่อแสดงพลังของเธอออกมาและราชชินนามพรหมยุทธ์ระดับที่ 98 จงลี่วูรู้สึกหวาดกลัวและ Wang Donger ถูกโจมตีอีกครั้งในเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นหลังจากทีมสำนักถังเข้าสู่การแข่งขันแบบแพ้คัดออกต่อมาคู่ต่อสู้คนแรกของพวกเขาคือทีมจากสถาบันวิศวกรรมวิญญาณแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราสำนักถังเพียงส่ง Wang Donger และหือไซเถาเท่านั้นและเอาชนะคน3คนจากสถาบันวิศวกรรมวิญญาณจักรวรรดิสุริยันจันทราติดต่อกันและฮั่วหวีเฮายอมรับความพ่ายแพ้ในทันทีในเกมถัดมาจากนั้นสำนักถังก็มีคู่ต่อสู้คนใหม่เวลาที่พวกเขาปรากฏตัวทุกคนจะถือล่มเพื่อปิดตาการแต่งหน้าดูแปลกๆโดยเฉพาะกัปตันทีมของสำนักหยกบริสุทธิ์เช่นกันผู้หญิงคนนี้ไม่เคยต่อสู้มาก่อนเมื่อพวกเขาพบกับทีมสำนักถังกัปตันทีมคนนี้ได้โจมตีฮั่วหวีเฮาทันทีที่เขาขึ้นมาบนเวทีเขาปล่อยความเย็นอันทรงพลังและเข้าหาฮั่วหวีเฮาทันทีแต่ถูกดาบอันทรงพลังของจิงจือเฉินบังคับความตั้งใจของทั้งสองฝ่ายตามมาคนแรกที่ลงต่อสู้ในครั้งนี้ยังคงเป็น Wang Donger ทันทีที่ Wang Donger เข้ามาในสนามการต่อสู้เธอก็บอกว่าเธอจะต้องชนะในชัยชนะของการแข่งขันของมนุษย์และสมาชิกในทีมของสำนักหยกบริสุทธิ์คนแรกที่รับบทลงต่อสู้เธอชื่อหยูเฉินในการต่อสู้เธออาศัยความเร็วที่รวดเร็วของเธอความเร็วดังกล่าวทำให้เทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงของ Wang Donger บาดเจ็บและเจาะสองรูที่ปีกของเทพธิดาผีเสื้อจรัสแสงโชคดีที่อาการบาดเจ็บของวิญญาณยุทธการต่อสู้นั้นไม่ร้ายแรงเท่าไหร่มันมีผลกระทบเพียงเล็กน้อยต่อความแข็งแกร่งของ Wang Donger เท่านั้นแต่แล้ว Wang Donger ก็หยิบค้อนฮ่าวเทียนออกมานี่เป็นครั้งแรกที่ Wang Donger ใช้ค้อนฮ่าวเทียนหลังจากเธอเปลี่ยนกลับมาใส่เสื้อผ้าของผู้หญิงในชุดของผู้หญิงที่ถือค้อนฮ่าวเทียนจะต้องกล้าหาญและน่าตกใจในตัวอย่าง Wang Donger โบกมือขวาของเธอและกระแสน้ำวนก็ปรากฏขึ้นในความว่างเปล่าจากนั้น Wang Donger ก็ตะโกนว่าลงจากเวทีแล้ว Wang Donger หยิบค้อนฮ่าวเทียนออกมาและพลังที่แท้จริงของมันก็ไม่ด้อยไปกว่าของหวังซิ่วเอ๋อเลยแม้แต่น้อยการโจมตีครั้งหนึ่งทำให้สมาชิกของสำนักหยกบริสุทธิ์กระเด็นไปข้างหลังทุกคนต่างตกตะลึงกับฉากนี้จิตวิญญาณการต่อสู้อันดับหนึ่งของแผ่นดินผู้ตัดสินในระดับราชทินานามพรหมยุทธ์ดำเนินการทันเวลาเพื่อหยุดการโจมตีของ Wang Donger ไม่เช่นนั้นสมาชิกของทีมสำนักหยกบริสุทธิ์จะถูกสังหารทันที จากนั้นในเกมที่ 2 สำนักหยกบริสุทธิ์ส่งผู้เล่นที่มีจิตวิญญาณการต่อสู้ของค้างคาวแวมไพร์จริงๆแล้วที่พวกเขาต้องการเข้าร่วมลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หลังจากจบเกมการแข่งขันหลังจากที่ต่อสู้กับ Wang Donger แล้วร่างกายของเขาก็ระเบิดและเสียชีวิตทันทีก่อนที่เกมจะจบลงหลังจากการต่อสู้ระหว่าง Wang Donger และปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเริ่มต้นขึ้นเขาก็อาศัยความแข็งแกร่งของวงแหวนวิญญาณที่ 6 เพื่อครอบครองความกดดันของเขาอย่างไรก็ตามคู่ต่อสู้ของเขาดูดกลืนเลือดของ Wang Donger หลังจากที่ Wang Donger ถูกดูดกลืนโดยปรมาจารย์วิญญาณค้างคาวแวมไพร์โดยไม่ได้ตั้งใจหลังจากถูกดูดไป Wang Donger ก็เสียเปรียบในทันทีออร่าของปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายยังคงเพิ่มขึ้นแต่แล้วเขาก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติและเขาเสียชีวิตทันทีต่อมาในรอบที่2ของการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณทีมสำนักถังต้องเผชิญหน้ากับสำนักแปลกๆค่อนข้างมากอย่างเช่นสำนักหยกบริสุทธิ์สมาชิกส่วนใหญ่เป็นปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายและมีค้างคาวแวมไพร์ในหมู่ของพวกเขาที่เชี่ยวชาญในการดูดซับวิญญาณชั่วร้ายเลือดของปรมาจารย์วิญญาณสามารถใช้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของตนเองและยังทำให้คู่ต่อสู้ที่ถูกดูดด้วยเลือดอ่อนแอลงมากในระหว่างการต่อสู้ระหว่างสำนักถังและสำนักหยกบริสุทธิ์ Wang Donger ได้รับความเดือดร้อนจากพิษของค้างคาวแวมไพร์และเกือบถูกสังหารโดยสมาชิกของสำนักหยกบริสุทธิ์ของปรมาจารย์วิญญาณค้างคาวแวมไพร์เธอกัดเขี้ยวของเธอที่คอของ Wang Donger และเริ่มดูดเลือดของ Wang Donger อย่างเมามันแต่เลือดของ Wang Donger นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะดูดซับเลือดของเทพได้ระเบิดร่างกายของปรมาจารย์วิญญาณคนนี้โดยตรงในระหว่างการต่อสู้ระหว่าง Wang Donger และปรมาจารย์วิญญาณค้างคาวแวมไพร์นั้น Wang Donger ได้ปราบปรามปรมาจารย์วิญญาณค้างคาวแวมไพร์ด้วยความแข็งแกร่งของระดับจักรพรรดิวิญญาณเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ของเธอและเธอก็ชนะแต่โดยไม่คาดคิดคู่ต่อสู้ใช้ประโยชน์จากความไม่เตรียมพร้อมของเขาและเปิดใช้งานทักษะดูดเลือดโดยตรงหลังจากดูดเลือดของ Wang Donger แล้วออร่าของปรมาจารย์วิญญาณค้างคาวแวมไพร์ก็พุ่งสูงขึ้นราวกับว่าเขาได้รับยาชูกำลังครั้งใหญ่ใบหน้าที่ซีดเซียวของเขากลายเป็นสีดอกกุหลาบและกลายเป็นหน้าซีดทันทีและร่างกายของเขาก็เปลี่ยนไปทันทีเมื่อเขาอ่อนแอลง Wang Donger ผู้มีอำนาจเหนือกว่าก็ค่อยๆหันกลับมาในขณะนี้เธอมีข้อเสียบางอย่างแต่ถึงอย่างนั้น Wang Donger ก็ยังคงสามารถพึ่งพาทักษะลับของสำนักถังเพื่อจัดการกับปรมาจารย์วิญญาณค้างคาวแวมไพร์ได้อย่างไรก็ตามฉากต่อไปทำให้ทุกคนตกใจ ว่าร่างของปรมาจารย์วิญญาณที่มีวิญญาณค้างคาวแวมไพร์เริ่มขยายตัวอย่างกระทันหันในขณะนี้ปรมาจารย์วิญญาณค้างคาวแวมไพร์ดูเหมือนว่าเขายังไม่ได้ค้นพบว่าจะมีพลังงานที่ไม่สามารถควบคุมได้เพิ่มขึ้นในร่างกายของเขาเมื่อเขาตอบสนองร่างกายของเขาถูกยืดออกด้วยพลังงานโดยตรงจนกระทั่งมันระเบิดผู้ชมทั้งหมดในปัจจุบันพบว่ามันเหลือเชื่อมากแม้แต่ Wang Donger ก็ไม่เข้าใจว่าคู่ต่อสู้รายนี้ร่างกายระเบิดโดยไม่มีเหตุผลที่มีการโจมตีพิเศษเมื่อผู้ตัดสินเห็นความสามารถในฉากนี้เขาไม่คิดจะช่วยเธอเลยด้วยซ้ำพลังงานนี้ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขาเองจริงๆราชทินานามพรหมยุทธ์ระดับที่ 98 จงลี่วูที่กำลังเฝ้าดูอยู่ข้างสนามก็รู้สึกหวาดกลัวกับฉากนี้เดิมทีเขาต้องการรับสมัครปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายที่มีวิญญาณยุทธแวมไพร์เพื่อเข้าร่วมลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และจะฝึกฝนเขาเป็นอย่างดีแต่ตอนนี้เนื่องจากเลือดของ Wang Donger ระเบิดเขาโดยตรงแม้แต่ Wang Donger ก็รู้สึกว่ามันอธิบายไม่ได้ในตอนนั้นจงลี่วูก็ค้นพบว่ามีบางอย่างผิดปกติในเลือดของ Wang Donger และวางแผนที่จะจับกุม Wang Donger และนำเขากลับไปที่ลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เพื่อทำการวิจัยจงลี่วูพบว่าเลือดของ Wang Donger ดูเหมือนจะมีบางอย่างพิเศษมากแต่เขาไม่รู้ว่าเลือดของ Wang Donger นั้นเป็นเลือดศักดิ์สิทธิ์จริงๆท้ายที่สุด Wang Donger เป็นลูกสาวของราชันเทพถังซานเธอมีเลือดของราชาแห่งเทพเมื่อเธอเกิดเลือดของราชาแห่งเทพเจ้าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้อย่างไรกัปตันทีมของสำนักหยกบริสุทธิ์ตกอยู่ในความบ้าคลั่งปรากฏว่าจริงๆแล้วกัปตันทีมคนนี้รีบไปที่เวทีการแข่งขันเพื่อแอบโจมตี Wang Donger และแล้วเวลานี้ Wang Donger ใช้การเคลื่อนที่ดั่งเงาพายโดยตรงเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีผู้ตัดสินได้ดำเนินการหยุดการโจมตีของกัปตันทีมของสำนักหยกบริสุทธิ์ทันทีและตัดสินว่าสำนักหยกบริสุทธิ์ฝ่าฝืนกฎและปรับแพ้ทันทีขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมเจอกันใหม่ EP หน้าครับ